สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผม adisorn piengkes วันนี้ ไลฟ์สดบนรถแท็กซี่ ซึ่งไม่ทราบว่า ท่าน จะพาผมไปที่ศาลวันนี้ครับมีธุระที่ศาลศาลแพ่งรัชดา วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สังคมในโซเชียล สังคมที่ติดตามข่าวสารสนใจเรื่อง การจับยาเค สิบเอ็ดจุดห้า ตัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ ไม่ใช่ธรรมดา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมใช่ไหมครับท่านโชเฟอร์ครับ เป็นมูลค่ามากถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน แถลงข่าวใหญ่โตในการจับแหมภูมิอกภูมิใจเหลือเกินนะครับ ประชาชนก็ให้กำลังใจท่าน ให้กำลังใจหน่วยงานทุกหน่วยงานเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติด ยกนิ้วให้เลยนะครับ เพราะยาเสพติดทำลายอนาคตทำลายประเทศชาติ อันนี้ไม่ต้องอธิบายกัน แต่อีกสักหน่อยครับโอละพ่อแหละครับ นายกรัฐมนตรีบีบให้สมศักดิ์เทพสุทิน ติดตามเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจัง ตรวจไปตรวจมา <laughs> กลายเป็นหกสิบกว่ากระสอบเป็นสารอย่างอื่น สารปรุงอาหารบ้างเป็นเกลือบ้างทั้งหกสิบ หกสิบสองกระสอบอะไรทำนองนั้นครับ กลายเป็นกลายเป็นโอระพ่อครับ มันอะไรกันนักหนาเขาจึงมีความสงสัยตั้งเควชมาร์กกับรัฐบาลชุดนี้ครับ รัฐบาลชุดนี้ยาบ้ามากที่สุดครับ สามเม็ดร้อย สี่เม็ดร้อย ห้าเม็ดร้อย ต่อไปจะขายลอตเตอรี่ด้วย แล้วก็แถมยาบ้า <laughs> เอาลอตเตอรี่แขวนคอแล้วก็ยาบ้ายาบ้ายาบ้าลอตเตอรี่ยาบ้าอะไรทำนองนั้นครับ การปราบปรามยาเสพติดอยู่ในขั้นที่ ไม่ได้มาตรฐานทีเดียวพอรัฐมนตรีออกมาแถลงข่าว แล้วก็ปัดกันไปปัดกันมากลายเป็นอย่างอื่น เพราะว่าประวัติของรัฐบาลชุดนี้สามารถทำเฮโรอีนให้เป็นแป้งได้นะครับ เฮโรอีนอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาอภิปรายในสภาว่ามันคือแป้ง <laughs> ก็ยังหน้าด้านหน้าทนเป็นรัฐมนตรีเฉยครับ คนที่พัวพันยาเสพติดยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ สมัยก่อนคุณณรงค์วงศ์วรรณ นะครับมีรายชื่อที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แต่ใครก็ไม่รู้ครับกูข่าวหรือเรื่องจริงก็ไม่ทราบ บอกว่าคุณณรงค์วงศ์วรรณเนี่ย มีประวัติเป็นแบ็คลิสต์ของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับยาเสพติด เท่านั้นแหละครับคุณณรงค์วงศ์วรรณไม่ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแต่กล่าวหากันเท่านั้นครับแต่ปัจจุบันไม่เป็นไร <laughs> มันคือแป้งครับมันคือแป้งนี่แหละผมจึงไลฟ์สดวันนี้อยากจะร้องทุกข์ต่อท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะเอายังไงครับเรื่องนี้ครับปล่อยเลยไปไม่ได้นะครับปล่อยเลยไปไม่ได้นะ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท สิบเอ็ดจุดห้า ตันเนี่ยมันกลายเป็นสารอะไรเหรอเป็นยาเคเท่าไหร่ต้องชี้แจงให้สังคมได้รับทราบนะครับ ว่าท่านไม่มีความสามารถท่านมีอำนาจเป็นเผด็จการยึดอำนาจมาล่ะครับ ปัญหาที่ท่านทำได้อย่างทันท่วงทีคือการปราบยาเสพติด สมัยหนึ่งผมจำได้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ครับปราบฝิ่นนะครับปราบเฮโรอีนจับได้ประหารชีวิตเลยครับ <laughs> อยู่ท้องสนามหลวงอยู่ท้องสนามหลวงเลยอันนั้นคือความเด็ดขาดเผด็จการใช้ความเด็ดขาดได้แต่เผด็จการอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาปล่อยให้มียาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองอย่างนี้สังคมคิดว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่ท่านอยู่ไม่ได้ครับ เด็กๆลูกหลานออกมาเรียกร้องรัฐธรรมนูญชูสามนิ้ว ท่านก็ไม่ยอมออกไล่เท่าไหร่ท่านก็ไม่ยอมไปนะครับปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ท่านที่ทำให้ท่านอยู่ไม่ได้ ท่านออกไปเถอะครับ ไม่มีปัญญายึดอำนาจเขามาปัญหาต่างๆก็แก้ไม่ได้ยังหน้าด้านอยู่นะนี่ผมก็ขอเตือนผมก็ไล่คุณทุกวันจนผมจะเบื่อเหมือนกันแหละไล่เช้าก็ไล่บ่ายก็ไล่ไล่เย็นก็ไล่คุณก็หน้าด้านหน้าทนอยู่แม่มอย่างนั้นน่ะเขาเกลียดทั้งบ้านทั้งเมืองทำมาหากินไม่ได้เศรษฐกิจตกต่ำนะครับ ยาเค สิบเอ็ดจุดห้า ตันเนี่ยไปไหน ใครเป็นเจ้าของสืบเบื้องหน้าเบื้องหลังหน่อยหรือว่าผู้มีอำนาจเป็นเจ้าของยาบ้า นะกลั่นแกล้งพี่น้องประชาชนดีนัก นะใส่ร้ายป้ายสีประชาชนว่าเป็นผู้เสพยาเสพติดตรวจฉี่ตรวจอะไรเขามากมายเป็นที่ทำมาหากินของตำรวจอะไรทำนองนี้ครับ ต้องเปิดเผยนะครับ วันนี้มาขอไลฟ์สดบนแท็กซี่นะครับ อ่าสวัสดีครับท่านโชเฟอร์ครับสวัสดีนิดนึงครับ
สวัสดีครับ
อ่านะท่านโชเฟอร์นะครับใส่แมสผมตอนไลฟ์สดก็ถอดแมสออกครับขอให้ตอบคำถามนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า เค เนี่ยไปไหนสมศักดิ์เทพสุทิน หลังจากที่คุณบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างมามามาเพื่อพวกเราเพื่อคุณจะได้เป็นรัฐมนตรียุติธรรมแล้วไปทำงานหน้าไหว้หลังหลอกกลับไปกลับมาอย่างนี้แถลงข่าวมั่นมั่นใจเหลือเกินแม่พออีกไม่กี่วันถูกนายกบีบกลายเป็นเกลือกลายเป็นแป้ง <laughs> โอ้ยมันน่าเบื่อจริงๆครับ นะขอเตือนนะครับสวัสดีครับ